อุ้ยคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะชาวราตรีสโมสรวันนี้ แอบอีกสามพิธีกรมามาเยี่ยมกองรักออกอากาศ นี่ก็ขี่มาสามเขาแล้วเนี่ยกว่าจะมาเจออุ้ย มีผู้ชายอยู่คนนึง นั่งอยู่หลังมอนิเตอร์ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากผู้กำกับนั่นเอง เอาขนมมาเซ่นไหว้เขาด้วย พี่ฟ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาถึงนี่เลย
เหมือนเอาของมาเซ่นไหว้ไงก็ไม่รู้ <laughs> สวัสดีค่ะ
นึกว่าถุงยังชีพมาให้ฮะ
นี่พี่นั่งทำงานอยู่ข้างต้นกล้วยเลยนะคะ
มันไม่มีมุมแล้วฮะ เพราะว่าที่อื่นเนี่ยมันเขาบอกว่า งูเยอะ
ฮะมันจะมีแบบอะไรแปลกๆมาอย่างเงี้ยนะคะพี่
ก็มีบ้างฮะมีคนเจอบ้าง
เหรอเหรอ
คือเรื่องนักแสดงเยอะแล้วแล้วพื้นที่ที่พื้นที่เปิดฮะ
ค่ะ
คือเราไม่มีห้องหรือบ้านให้เขาอยู่
เออเออ
ก็ต้องอยู่ตามมุมต้นไม้
ใช่ใช่ใช่
กลางคืนเนี่ยจะดีมากเพราะนักแสดงจะไม่กล้าไปไหน ก็จะรวมกลุ่มกันอยู่ตรงนี้จะ
เออ
จะตามง่ายกว่าผมชอบมากเลยกลางคืน
ง่ายแล้ว
นี่
อยู่หรือเปล่า
พ่อฉันบอกว่าไม่ขายไปจอด
นี่ทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
ท่องบทอยู่ครับผม
อ๋อเหรอไหนเขาบท
รักษาภาพพจน์นี่ครับบทฮะ
เห็นชัดๆว่าไปขโมยบทมานะคะยามว่างคุณทำอะไรกันแถวเนี้ย
ยังว่างเลยฮะเออคือเรามาเมาส์เรื่องผู้หญิงกันครับผม
มีใครในกองที่ดูน่าสนใจบ้างคะในกองนี้
น่าสนใจเลยนะมีอยู่คนเดียวครับผม
อ่ะ ใครใคร
ถ้าเกิดผมได้ใจเขานะขอบอกเลยว่าลาออกจากวงการบันเทิง
เออ ใครอะ
ผมรู้แล้วครับ
ใคร
เหรอ
ทายาทซีพีครับ
โอ้โห
ครับผมครับจีบอยู่
มันไม่ใช่เรื่องฟลุกๆนะที่คุณจะได้อะ
ถูกต้องครับฮะ
เออคุณจะ
ไม่มีปุ๊กนะฮะ
เออไม่มีฟลุกนะคะ
ผมบอกกับเขาไปแล้ว
คุณบอกเลยเหรอ
ผมก็ยิงมุกใส่เขาเลยวันนั้นนี้เขาแบบชอบเลยอ่ะตัวที่สั่นไหวเลย
เออ เออเออเออ เออ
ผมบอกคุณหนูอย่าทำตัวเหมือน iPad
อะทำไมอ่ะ
แอปเยอะนี่ชอบเลยอ่ะ
โอ้
ใจเย็นพี่ตังเวอร์ไปเวอร์
อีบ้า ฉันแค่ตีเบาๆนี่หงายเป็นแมทริกซ์เชียว ขอบคุณนะ
ครับครับผม
เดี๋ยวเจอกันในฉากนะ ไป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 
คนคนนิดนึง พอแล้วพี่เจอ่ะ
ลีเธอรู้ใช่ไหมว่าตอนนี้มีผู้ชายคนหนึ่งพยายามจะสิงเธออะสิง
ใช่บอลอัศนัยนะ
ใครอ่ะ
เออ
ว่างเป็นไม่ได้ชอบสะกิดพี่ลีคุยตลอด
ไม่ใช่ละ
อ้าว
จริงๆเออจริง
อ้าวเฮ้ยได้ประเด็นเพิ่มแล้วว่ะ เพราะที่รู้มาไม่ใช่บอลว่ะ
ผิดประเด็น
เอาเหรอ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 ตัก
อ๋อพี่แต๊ก
อ๋ออันนั้น
เขาบอกเขาจะขอแต่งงานเลยค่ะ
อะไรใส่แล้ว จริงเหรอ
ค่ะแต่งเสร็จแล้วก็มีลูกแล้วก็จะทิ้ง
กล้าเนาะ
ใช่ไหมพี่ตั๊ก
เออเฮ้ยมาอีกแล้ว
แต่ผมก็เป็นทาสรักของคุณหนูนะครับ
นี่ไงนี่ไง
แล้วพอมีลูกแล้วก็ทิ้ง
ขออย่างเดียว
เออ
แต่งงานปั๊บ
อ่า
มีลูก
เออ
จดทะเบียนสมรสพร้อม
ต้องจดทะเบียนด้วยใช่ไหม
จดทะเบียนสิครับอ่า
เออเออเออ
เลิกปั๊บสมบัติผมขอ ลูกเอาไปเลี้ยง
ลูกค่ะ
ไม่รับผิดชอบครับอืม
อ่ะแล้วสาวที่บ้านอ่ะบินอยู่เออ
จะถามทำไมครับเนี่ยต่อหน้าคุณหนูเนี่ย แน่
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นบ้างว่าในกองเขาทำอะไรกันค่ะเชิญค่ะ นักแสดงกลุ่มนี้ช่างเป็นเด็กน้อยผู้หิวโหยเหลือเกิน เฮ้ย เฮ้ย จะขอกินสักชิ้นหนึ่ง
สวัสดีครับ
เฮ้ย มาถึงมันหมดแล้ว โอ้โหโอ้ยสวัสดีค่ะ ดูเขาบอกว่าตายแล้วดูเด็กๆสิ ไม่ใช่แค่เด็กแล้วล่ะ ที่กินกันใหญ่อะดูดิผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยอะไรด้วย มีคนบอกว่า ทักพี่เป็น cherry ว่ะ
ตายละ
เหมือนกันเลยอ่ะ ก็กะเป็นลมไงกะนางเป็นลมมาเข้าแทนไง
วางยาแล้วผลไม้มียาป่ะพี่ลี่ต้องดูดีๆนะฮะ
เออใช่
นั่นน่ะจีพี่
เสียมอีนี่อีกอะ กินอะไรกันนะโอ๊ยพี่ฮายกินแต่กระดูกหมูทอดนะ
เดี๋ยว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 อันนี้แทะไม้อยู่อย่าไปแทะ
แทะไม้
ลูกฉันไม่ใช่ปลวก
เดี๋ยวนั้นหน้าไม่เห็นเหมือนกันเลยใครเป็นพ่อเขาอะคะ
เอ้า
พี่ก้องปิยะค่ะ
เอาแว่นมาใส่สิมา
พี่ก้องสวัสดีค่ะ พี่ก้องสวัสดีค่ะ
พี่ก้องวันนี้ไม่มีงาน organize เหรอคะไม่มีเหรอคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะไม่มีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่ฮายอิ่มเลยนี่กระดูกหมูทั้งหมดอยู่ที่พี่ฮายคนเดียวนะคะ
จริงมันมีอยู่แค่นี้แหละแม่ขอแทะกระดูกต่อนะ
คุณผู้ชมคะระหว่างเขาพักกองแล้วก็ยืมจักรยานมาขี่ก่อน นี่แล้วเดี๋ยวตอนค่ำเขามีฉากงานเลี้ยงอีกคุณผู้ชมแบบว่าโอ้โหรวมนักแสดงเยอะแยะมากมาย แล้ว location เขาไม่ใช่แค่ที่นี่ ที่เชียงรายไร่ชาโอ้โหสวยงามแน่นอนบรรยากาศหนาวๆเดี๋ยวพี่ลิงจะพาไปค่ะ
ซอยได้ซอยได้ซอยได้ ซอยซอยได้ซอยได้
ตอนนี้ฮือก็มาอยู่ให้ไล่ชาที่จังหวัดเชียงรายนะเจ้าเนอะ <laughs> อากาศมันหนาวกันนาดเอ๊ ไปดูดีกว่าพระเอกนางเอกเนี่ยเขามาอยู่กันที่นี่เขาทำอะไรกันบ้าง <laughs> ไปกันเลยเดี๋ยวผมขอลงบันไดเลื่อนไปข้างล่างครับ
เส้นหมี่ อย่าขโมยลูกชิ้น
เฮ้ยไม่ได้ขโมยขอดีๆ เติมได้ครับเติมได้
ไม่ช่วยร้อนนะเนี่ย
ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของไร่ชานะครับ แล้วก็แฟนหนุ่มนะครับ วันนี้เจ้าของไร่เขาจะ
ปิดก่อนนะพี่
ชงชาให้เรากิน
นี่คือเซ็ตชงชุดใหญ่เลยนะคะ
ครับผม
เริ่มจากนะคะ เราก็เอาใบชา
ครับ อันนี้เรียกชาอะไรครับ
อุหลงค่ะ
อู่หลง
โดยจะต้องใช้ช้อนตัก ถ้าใช้มือเนี่ยความชื้นมันจะเข้าไปในใบชา
นั่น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 
ใช้น้ำต้มใหม่เนี่ยนะคะ
ครับ
เทเข้าไปให้เต็มเลยค่ะ เทเข้าไปแล้วต้องรอจนทำให้ใบใบชามันคลี่ออกมาค่ะธรรมดาจริง
อ๋อคือเราศึกษามาเป็นหลายปีกว่าเราจะมา
ถูกต้องค่ะนี่
โกหกแล้วก็พูดกลับบอกว่าแกเพิ่งมาเรียนอยู่ไม่เท่าไหร่นี่เอง โอเค นี่
อืม
น้ำแรกน้ำน้ำแรกเขาบอกว่าอะไรยังไม่ดื่ม
ยังไม่ดื่ม
เขาบอกว่าจะไม่อร่อยในในน้ำแรกยังไม่หอมยังไม่หอม
เขาบอกว่าน้ำที่สามนะคะ จะอร่อยสุด
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวเราใช้น้ำที่ทิ้งจากน้ำแรกเนี่ยไปล้างแก้วก็ได้ค่ะ
ระหว่างที่อะไรนะเขาเรียกให้
รอ
รอประมาณสักเท่าไหร่นาที
ใช่ค่ะ นาทีกว่า
โอเคช่วงที่ระหว่างเรารอชิมชา
ครับ
พระเอกของเราไหนคุณมีอะไรมาให้ไหนคุณบอกคุณจะมี
ครับผม คือผมมาอยู่ที่นี่ค่อนข้างจะหลายวันนะวันนี้สามสี่แล้วเนี่ย
ครับ
ออกไข่ได้ เขาเรียกว่า
ที่อ๋อที่บอกไข่อ๋อมไข่อ๋อม
นี่เลยไข่ต้มชา
อ๋อ
คืองี้ครับเอาไข่ต้มเนี่ยไปต้มในน้ำธรรมดาก่อนนะครับแล้วก็
นะ อ่าเหมือนเราต้มไข่ปกติ
ใช่แล้วก็มาเคาะๆให้มันแตกแบบเนี้ยครับ
อ๋อให้มันล้าวแบบนี้
ใช่ครับแล้วก็เราก็ไปต้มอีกทีหนึ่งในน้ำพะโล้ซึ่งผสมใบชาแล้วก็ซีอิ๊วแล้วก็เกลือ
สูตรอะไรของเขาว่ากันไปอ๋อ
ใช่นี่เราจะไปดูข้างในกันนะครับ
อ่านี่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 เราลองชิมดูว่ารสชาติของไข่ต้มใบชาจะเป็นอะไรอ่าอืมลักษณะเนี่ยมันกรอบกรอบฮะ
อื ม ครับผม อันนั้นเปลือกครับ
เอาแล้วจะใส่มาทำไมเล่า
นี่ครับ
อืม อ๋อมันจะหอมขึ้น
มีรสของชา
รส
พะโล้
มีชา มีพะโล้อะไรปะปนกันอยู่
อ๋อ
ทีนี้ต้องกินน้ำชาคุณแล้วครับ
มันฝืดคอใช่ไหมครับ
ไม่งั้นมันฝืดคอครับอืม ปุ๊บอ่า กรองเลยกรองเลยอืม ปราบโอ้โห
ตามการชงชาแล้วเนี่ยเขาต้องรินให้แขกผู้มาเยือนก่อนนะคะ
ครับผม อืม อ่า มันหอมไหมคือคือมันหอมก่อนเลยอ่ะ
หอม
เออมีเวลาคุยกับเราต่อไหมฮะหรือว่าต้องไปแล้ว อ๋อต้องไปถ่ายแล้วเหรอโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวให้นักแสดงเขาแบบว่าไปเข้าฉากเขาต่อนี่เรากินเวลาเข้ามาเยอะมากเลย ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปถ่ายกันเท่านี้ นั่งรถไปสองชั่วโมงกว่าขึ้นเขาขึ้นห้วย
เหรอ
อย่างนั้นเลยเหรอ
จริงๆถามนี่
ใช่ ก็ที่ขึ้นไปเนี่ยตื่นตีสองครึ่งอะพี่
เออ เหรอ
เอาซีนพระอาทิตย์ขึ้นด้วยใช่ไหมครับวันนั้น
ใช่ ใช่
นี่ทั้งการเดินทางและภาษาลี่เรามีปัญหาเรื่องภาษาไหมทางเหนือ
สุดยอด
คือจริงๆนี่คุณแม่เป็นคนเหนือนะคะ
อ้าวสบาย
อ่าไม่สบายคือแม่ชอบพูดว่าแบบเชอรี่จะพูดเหมือนขมุอะไรเงี้ยคือพูดแล้วจะเพี้ยนๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือจะรู้ศัพท์เพราะว่าฟังแม่พูดมาตลอดอะไรเงี้ย
อ้าว ขมู อ๋อค่ะ
แต่ในเรื่องเนี่ยเขาไม่ค่อยให้พูด
ค่ะค่ะ อ้าว
คือกลัวคนจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
เออรอรอ
ค่ะ
แต่แต่เขาเป็นคนที่สอนภาษาเหนือทุกคนในกองนะครับ
จริง
ใช่
พี่อ่ะ
อ่ะ
เพราะมันจะไม่
ผมผมชอบพี่เชอรี่พูดยังไงครับ
สอนไง
ไม่เอาอีกแล้วไม่ได้เกรงใจแฟนเขาเลย
คำว่าชอบพี่เชอรี่พูดภาษาเหนือว่าอย่างครับ
เอ่อจอบปีจอบเออปีจอบ
จอบ
ปี cherry
เอ้ยเฮ้ยฟังเสียงก็เพราะนะไปขึ้นจมูกเล็ก ๆ ด้วย เออมีภาษาติดปากกันไหมในในเรื่องมันต้องมีแบบคำติดปาก
นุ้ยเขาจะมี
นุ้ยนุ้ยพูดอะไร
พุทโธธรรมโมสังโฆ
อ๋อแต่คนเหนือเขาจะอู้อู้อย่างนี้นะอันนี้เวลาพูด
คุณพระ
คุณพระอันนี้ไม่ใช่
พุทโธธรรมโมสังโฆ อารมณ์จะประมาณนี้
แต่จริงๆแล้วเมื่อสักครู่นี้ใน วี ที อาร์ เนี่ยเราเห็นนักแสดงตลกเนี่ยเยอะมากเลยแบบนี้ต้องมีหลุดกันบ้าง มีหลุดหลุดแบบขำๆอะไรกันบ้างไหมฮะ
พวก
ถ้าหลุด
มีนักคอมเล่นอะไรพวก
หลุดจริงๆต้องชนกับนักคอมจะหลุดเพราะว่านักคอมเขาจะเล่นแต่ละเทคเขาจะ
ไม่ซ้ำ
กันเขาจะหามุกใหม่ใส่เข้ามาตลอดแล้วคนที่หลุดจริงๆเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยฮะ
cherry เหรอ
บอก cherry ขำนักคอมเยอะมาก
คือคือโดยส่วนตัวชอบนะคอม คือนะคอมเป็นคนตลกอยู่แล้ว พอเราดูเราก็เพลินนะคะเพลินแล้วลืมของตัวเองอะไรเงี้ย
ดูเขาเล่นจะเพลิน
จะขำเขาอะไรอย่างงี้
แล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งคือพี่ตั๊กครับ พอพี่ตั๊กอยู่ด้วยก็จะหลุดขำทั้งผมทั้งออกมาเลย
โอ้โห
แล้วบุ๋มมีหลุดไหม
จะหลุดเวลาเข้ากับเกดอะค่ะ
ที่บทหน้าเหมือนพี่ก้องปิยะ
ใช่ใช่นั่นแหละค่ะเพราะว่าเกดแบบชอบแบบ acting เวอร์เลยก็ทำเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยเสียงเขาจะขำ
คือเขาเล่นเขาเล่นตามบทของเขานะเกดเขาเล่นตามบทแต่ทุกคนก็จะขำเขาด้วยสารล่างเขาด้วย ด้วยสารรูปด้วยน้ำเสียงด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วย acting ที่เขาออกมามันมันตลกอ่ะ
จริง ๆ แล้วละครเรื่องนี้ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ระดมนักแสดงมาเล่นกันเยอะมากเลยนะฮะทั้งใหม่ทั้งเก่าอย่างคุณนุ้ยนี่ถือว่าใหม่เหมือนกันนะฮะจริงๆนี่ทำงานอยู่เอทามเป็นดีเจอยู่ดีมาเล่นละครได้ไงฮะ
เขาไล่ออกแล้วไง
เหรอ
ยังพี่แม่
พี่ชอตพี่ชอตเขา
เอานี่ยังเป็นดีเจเหรอเนี่ย
อะไรอะไรงานหลักเลยฮะ
อ๋อเหรอ
จริงๆเราได้ต้องขอบคุณโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสนุ้ยมาเล่นละครคือเราก็ลองมาทดสอบฝีมือเราดูอะไรอย่างเงี้ยฮะครับ
อ่าไม่ใช่แค่ คนที่ไม่เคยเล่นมาได้เล่นมายังแจ้งเกิดคลื่นลูกใหม่อีกสองคนแคปหมูกับไส้อั่วไม่รู้เป็นคนหรือว่าเป็นอาหาร
มาไหมมาไหม
มาสิครับ
เออมาด้วย
เขาเลยไหมน้องน้ำขิงแล้วก็น้องแซกนะครับ
น้องแซกเห็นคุณนุ้ยนี่เป็นไอดอลจริงหรือเปล่า
เขาเริ่มหัวเราะแบบนุ้ยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะนุ้ยหัวเราะ
เฮ้ย ชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย
ยอดอะไรลูก